But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something.
เอาล่ะครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมซึ่งวันนี้ผมก็จะมาขยายฟาร์มให้ใหญ่ขึ้นนะฟาร์มผมมันเล็กเกินนะผมฟาร์มผมมันก็เล็กเกินจริงๆแหละนะครับผมก็เลยว่าวันนี้ EP นี้จะมาขยายฟาร์มเพิ่มนะอย่างแรกทุบไอ้ไฟนี่ออกไปก่อนเลยนะครับรำคาญตานะมันขวางตาปึ๊บมันอาจจะดูมืดนะครับแต่ก็ช่างมันนะครับเอามาติดไปตรงนี้ดีกว่านะครับผมโอเคอย่างแรกนะผมขอเข้าไปดูในบ้านก่อนว่านกตูตู้ผมอยู่สบายไหมอาจจะทำที่อยู่เพิ่มให้นกตูตู้ด้วยก็ได้นะครับให้มันอยู่นอกบ้านแทนนะอยู่ในบ้านไม่ค่อยดีเท่าไหร่แคบนะครับผมอ้าวไฟหมดซะแล้วนะครับผมยังย่างไอ้ผม ไม่เป็นไรนะครับอ้าวยังไม่หมดยังไม่หมดมันดูกระพริบกระพริบดีนะครับผมจะหาพืชมาปลูกเพิ่มแต่อย่างแรกเลยคือฝนมันตกผมรำคาญฝนมากเลยนะมันตกเนี้ยผมไม่ชอบเนี่ยโอ้ยฝนมันตกอะครับ ไม่เป็นไรครับเราช่างมันเถอะแต่อย่างแรกเนี่ยผมต้องปลูกพวกแตงกวานะผมมีแตงกวาในกล่องไหมผมจะว่าจะปลูกซะหน่อยอุ้ยเผลอไปตีนกตูตู้โทษขอโทษเราไม่ได้ตั้งใจผมมีอาหารอยู่หนึ่งเกาะผมมีอาหารอยู่ผมจะเก็บของที่ไม่จำเป็นเข้าไปก่อนตอนนี้เรายังไม่ต้องไปแยกหรอกนะครับเรายังไม่ต้องไปแยกนะ ผมยังจะไม่แยกแล้วกันของตอนนี้นะครับผมก็หากิ่งผมจะหากิ่งไม้มาเยอะๆเลย นะผมอุ้ยนกตู้ตู้ทำไมทำอย่างเงี้ยกลับเข้ามา แกจะออกจากบ้านไม่ได้นะครับ โอ้โห ฟ้าก็มืด อันนี้กลางคืนนี่นะกลับเข้าบ้านก่อนดีกว่านะครับผมคือ กลับเข้าบ้านก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมครับคือตอนนี้มันมืดเกินนะคือผมจะกลับเข้าบ้านก่อนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวโอ้โหนกตูตู้เตรียมออกกันหมดเลยเนี่ยไปนอนแหลก ไม่มีอะไรครับท่านผู้ชมครับอย่าคิดมากนะครับผม ว่าตรงนี้ทุบออกไปนิดนึงก็น่าจะดีมั้ง เดี๋ยวบันไลดิทุบออกก็บันไลดิปุ๊บผมปิดไว้ก่อน แล้วผมคิดยังไงเนี่ยเอาไปปิดเนี่ยเดี๋ยวนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวขอแก้แป๊บนึงนะผมคิดยังไงเนี่ยคิดอะไรของผมเนี่ยโอ้ย เอ้ยเอาอย่าให้มันออกอย่าให้มันออกเดี๋ยวผมต้องปิดขังมันไว้ก่อนนะผมตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมค่อยให้มันออกไปแล้วกันนะตอนนี้ผมขอต้องปิดขังไว้ก่อนนะตอนนี้ก็เช้าแล้วฝนก็ยังไม่หยุดตกนะผมมีของในคลังไหมเนี่ยผมเริ่มสงสัยแล้วเนี่ยผมมีของในคลังหรือเปล่า อันนี้มันใช่คลังไหมเนี่ยเฮ้ยแล้วคลังอยู่ตรงไหนเนี่ยผมลืม นะครับ คลังอยู่ตรงไหนอะ ล็อกอินอะคลิกเพื่อรับไปก่อนแล้วกันนะครับผม ยินดีด้วยคุณได้รับของพวกคุณเก่งหยอกเล่นครับ ขอโทษครับผมไม่ทำแล้วครับพี่ผมไม่ทำแล้วครับพี่ขอโทษครับขอโทษครับพี่ มันไอ้นี่ตรงไหนอะ มันเอาคลังตรงไหนอะครับผมจะเอาผู้หยุดฟ้าหยุดฝนนะครับผมคือมันผมไม่ชอบเอ้ยเอากลับมากลับมากลับมาไม่นกตูตูไปแล้วไม่ยอมไม่ยอมเอาอาหารมาล่อครับเราต้องเอาอาหารมาล่อมันเป็นนกเห็นแก่กินนะผมไปเอ้ยมันเป็นมากลับเข้ามากลับเข้ามาผมว่าผมต้องสร้างที่อยู่ให้นกตูตูเพิ่มแล้วมันจะได้ไม่ไปไหน นะครับผมอาจจะต้องสร้างเป็นลานรอบๆให้มันนะครับผมเข้ามากลับมากลับมา เข้ามา นั่นแหละนกตูตูอีกตัวนี้ก็มาด้วยอ้าวเข้ามาฉันอุตส่าห์สร้างบ้านให้พวกแกอยู่นะเนี่ยพวกแกจะมาอะไรอย่างนี้ไม่ได้นะ เข้ามาเข้ามานั่นแหละนั่นแหละ อย่าบอกว่าผมจะต้องขยายบ้านเพิ่มเนี่ยผมเป็นคนใช้ของเปลืองมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวอย่างแรกเนี่ยขยายบ้าน เอ้ยอย่างแรกเนี่ยขยายบ้านให้นกตูตู้ก่อนนะครับอย่างแรกผมต้องปิดประตูก่อนโอเคปิดประตูเรียบร้อยขยายให้มันอยู่เพิ่มแล้วกันมันจะได้ไม่ต้องหนีไปไหนนะผมมันชอบหนีทำไมต้องหนีผมด้วยอ่ะผมทำอะไรอ่ะไม่ เศร้านกตูตูมีก็ไม่รัก <laughs> เศร้าเลยทีนี้นะครับผมนี่เอาขยายบ้านให้เพิ่มนิดหน่อยแล้วเอาอยู่กันไป อย่าออกมาด้วยอยู่กันไปในนั่นแหละผมจะเลี้ยงแบบไม่ปิดกั้นนะครับผมอุ้ยอาหารจะหมดอีกแล้วอ่ะ ผมว่าผมควรจะเอาข้าวสารนะลีข้าวสารสอสาราตกพื้นไม่ใช่นะครับคนละเรื่อง อย่างแรกผมขอเก็บของเข้าไปก่อนละกันนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวผมเก็บแอร์นี้ก่อนนะครับแล้วก็ไอถุงข้าวสารโอ้โห ถุงข้าวสารเราจนมากเลยเนี่ยผมต้องปลูกข้าวโพดเพิ่มแล้วนะครับ นี่ผมจะเอาไอ้พวกนี้แหละไอ้พวกปุ๋ยสัตว์เลยเนี่ยมาเร่งโตมันนะครับผม แล้วก็นี่แร่นี่ไม่ค่อยจะเจอเลยเนาะก็จริงแหละแร่เอ้ยอย่าเข้าไปในกองไฟแกจะกลายเป็นนกแกจะกลายเป็นนกโดนย่าง แกอย่าเข้าไปในกองไฟสิ อย่านะอย่านะเดี๋ยวนะ ผมต้องเอาข้าวโพดมาเพิ่มอีกหนึ่งอันเพื่อค้าเป็นในถุงข้าวลีข้าวสารนี่นะผมเพราะว่าผมจะทำบะหมี่นะบะหมี่กินนะบะหมี่แสนอร่อยนะผมเดี๋ยวปะผมทำบะหมี่เลย โอ้นี่แล้วก็รอมาทำเสร็จนะเรียบร้อยนะครับผมซึ่งก็นั่นแหละผมกำลังผลิตอยู่นะผมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง โอ้ยหิวหิวหิวเร็วๆหน่อยสิอ๋อไฟหมดเติมไฟก่อน ปึ๊บ เดี๋ยวได้ยังไง โอเคได้แล้วนะครับผมส่วนไอ้พวกบะหมี่ใส่ไข่บะหมี่ใส่เนื้อใส่ใจอะไรเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปเติมเอานะครับผมตอนนี้ต้องกินบะหมี่ธรรมดาไปก่อนคือเรายังไม่มีงบพอนะครับเรายังไม่มีงบมานะ ไปเดี๋ยวเราไปปลูกข้าวโพดเพิ่มกันดีกว่า <coughs> ข้าวโพดผมโตยังเนี่ยยังไม่โตอีกเหรอเฮ้ย โตช้าไปแล้วนะผมจะขยายฟาร์มเพิ่มด้วยท่านผู้ชมนะครับผมว่าผมจะขยายฟาร์มเพิ่มนะครับ อย่างแรกเดี๋ยวตอนนี้ฟาร์มผมมันก็ใหญ่อยู่นะอันนี้ไม่เกี่ยวนะอันนี้มันเป็นของที่มันมีมาอยู่แล้วผมก็เลยยึดเป็นฟาร์มผมซะเลยนะผมดีเกินนะผม ฟาร์มผมอาจจะต้องขยายเพิ่มนะ ผมจะขยายเพิ่มยังไงดีนะครับท่านผู้ชมครับผมต้องสร้างขอบเขตฟาร์มผมไว้ด้วยนะเพื่อผมจะได้จำได้เอ้ยฟ้าผ่า เกือบตายนะผม เดี๋ยวผมไอ้ต้นนี้มันยังไม่โตอีกนะเฮ้ยผมว่าผมปลูกนานแล้วนะผมอยากแรกนะผมต้องขยายนี่ผมมีบล็อกหญ้าอยู่เดี๋ยว เอาปุ๋ยมาเร่งโตก่อนนะครับผมไม่อยากจะพูดคำว่าอันนั้นนะครับผมเดี๋ยวเผื่อใครกินข้าวอยู่โตยังเนี่ย โตยังอ่ะ โตยังอ่ะเอาโตแล้วแล้วผมใช้เปลืองด้วย นี่ไงได้เป็นเมล็ดข้าวโพดมา เอายังไม่โตอ่ะผมไม่รู้เอาอย่าบอกนะยังไม่โตอ่ะ ก็ดีครับเราก็อย่างน้อยเราก็ได้ผลผลิตมา ไปปลูกต่อเดี๋ยวอาหารสักวันหนึ่งอาหารเราก็จะต้องหมดนะผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บผมจะวางไว้ตรงนี้ ปึ๊บ นี่สร้างเป็นทางต่อไว้ปึ๊ก ปึ๊กแล้วก็ขุดดินเดี๋ยว ต้องใช้ที่พรวนดินปึ๊บ ช้าจริงๆเลยนะผมไปปึ๊บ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 ต้องหันมาใช้ของทองแดงบ้างละ ปึ๊บปลูกโอ้โหได้ยังได้10 อันท่านผู้ชมผมต้องปลูกข้าวโพดนะผมต้องปลูกข้าวโพดนะ ปึ๊บขยายโตอุ้ยได้อีก10 อันตอนนี้รวยแล้วครับผมรวยปุ๋ย อย่างมากนะครับผมท่านผู้ชมผมจะปล่อยให้มันโตเองตามธรรมชาติแล้วกันผมจะไม่บังคับมันละเดี๋ยวบังคับเดี๋ยวเป็นเหมือนตอนนั้นอีกนะครับผม โอเคก็ไอ้ดอกประมาณนี้อะไรประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะขยายต่อนะอย่างแรกเนี่ยผมไปหาพืชเพิ่มก่อนนะครับผมอย่างแรกผมก็ต้องกินข้าวก่อนนะกินข้าวเสร็จปุ๊บผมก็จะไปหาพืชเพิ่ม ผมจะปลูกพืชอะไรดีนะท่านผู้ชมนะผมจะปลูกอะไรดีผมได้รังมา1 อันเดี๋ยวค่อยใช้แล้วกันตอนนี้มันยังไม่จำเป็นเท่าไหร่นะผมรังทำอะไรยังไม่รู้เลยนะโอ้โห เฮ้ยมีตักลงมาว้าวมันเป็นฝนที่ดีมากนะครับมีปุ๋ยตกลงมาด้วยโอ้มันเป็นฝนที่ยอดเยี่ยมมากเลยครับผมชอบฝนนี้โอ้ไม่ผมจะตายอีกแล้วอ่ะผมต้องเอาข้าวโพดเอ้ยข้าวโพดเหรอข้าวโพดนะข้าวโพดมาปลูกเพิ่มนะเพราะว่าข้าวโพดเนี่ยสำคัญมากสำหรับผมตอนนี้เอาไว้ใช้ทำกล้วยไม้ไอ้กล้วยไม้ก็เก็บมาด้วยแล้วกัน นะ เจอไหก็ขุดนะเจอไหก็ขุดไม่เจอไหก็ไม่ขุดโอ้โห ตอนนี้เนี่ยเรายังมีทรัพยากรอยู่นะครับนั่นก็คือไข่นกตูตู้มั้งไข่นกตูตู้มันก็ยังกินได้นะผมหรือเปล่ามันกินได้แหละนะอย่าไปคิดมากนะผม นี่ข้าวโพดโอ้โหเต็มเลยว้าวมันเหมาะกับขยายฟาร์มของเรามากพอเราจะทำข้าวโพดพอปลูกเสร็จข้าวโพดเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้ใครไปต่ออะไรสูงๆไว้ตรงนู้นนะผมไม่เข้าใจเขาจะไปต่อไว้ทำไมอ่ะอ๋อต่อตรงเกาะลอยอะไรอ่ะเกาะลอยฟ้าเหรออยู่ตรงนี้เหรอ อ้าวแล้วนี่คืออะไร อันนั้นคืออย่าบอกนะเกาะลอยฟ้าอีกที่หนึ่งเฮ้ยอย่างนี้ผมต้องไปแล้วป่ะผมต้องไปหาแบบเผื่อมันมีพืชเหล็กไทเทเนียมอะไรอย่างงี้ป่ะผมต้องไปแล้วไหมท่านผู้ชม ผมต้องไปแล้วจะตายจะตาย ผมรีบเร็วผมจะตายแล้วเร็วผมเก็บแค่นี้ก่อนแล้วกันนะก็ได้เยอะอยู่แหละนะผมต้องรีบกลับบ้านนะไอ้นกตูตู้แกรู้ใช่ไหมแกจะเกิดชะตากรรมอะไรต่อไปขึ้นลาก่อนแกจะต้องเป็นอาหารให้ฉันเข้าใจไหมนกตูตู้ฮะแกจะขัดขืนการบูชายัน ไอ้นกตูตู้ตายซะหลบได้เอ้ยหลบได้ไงเนี่ยเกิน ตายซะตายซะตายซะเย้ได้เนื้อไก่มาแล้วแบบอำมหิตขอโทษครับผมอำมหิตเกินอุ้ยได้เขาพูดมา19 อันเลยนะท่านผู้ชมนะครับผมก็จะปลูกเพิ่มนะ โอ้โหผมก็จะปลูกเพิ่มนะครับผมกินอาหาร15 อย่างในแมปนะผม ดีดีดีนะครับผมนี่ผมปลูกข้าวโพดไว้แล้วเดี๋ยวผมพรวนดินก่อนนะครับอย่างแรก อุ้ยแต่ข้าวโพดเราก็มีเยอะนะเนี่ยโอ้โหขยาย ฝนหยุดตกแล้วฟ้าฝนเป็นใจในอากาศแจ่มใส ผมปลูกเอาเมล็ดข้าวโพดแค่2อันก็พอแล้วมั้ง เมล็ดข้าวโพด2อันก่อนนะผมเดี๋ยวผมปลูกไว้ตรงนี้ก่อนปุ๊บ เสร็จแล้วนะครับเรียบร้อยอย่างแรกตัวเรื่องต่อไปนะไอตัวนี้มันกินอะไรผมไม่แน่ใจนะเดี๋ยวค่อยล่อมันแล้วกันเดี๋ยวค่อยเลี้ยงมันเอ้ยนกตูตู้จะออกยังไม่ทันละเดี๋ยวนกตูตู้จะออกเหรอโอ้โหแสดงว่ามันต้องการอยู่ข้างนอกนะครับเนี่ยผมต้องสร้างกรงให้มันอยู่แล้วเพราะถ้าผมไม่สร้างเนี่ยเดี๋ยวมันออกนี่เลยเดี๋ยวผมล่อมันเข้ามาก่อน ปึ๊บเข้ามาแกอย่าออกได้ไหมฉันขอร้องฉันอุตส่าห์สร้างบ้านให้อยู่แกยังจะออกกันอีก โอ้โหไอตัวนี้เข้ามาด้วยสรุปคือผมได้เลี้ยง3ตัวแล้วนะครับผมดีเยี่ยมยอดนะผมอีกตัวหนึ่งเนี่ยไม่รู้นะมาจากไหนนะคือผมไม่ได้ตั้งใจเลี้ยงมันนะผม มันมาเองนะผมคือมันดีละผมได้สัตว์มา3ตัวแล้วนะครับผมสรุปก็คือผมรู้แล้วมันต้องใช้อันนี้เดี๋ยวผมคาแป้งข้าวโพดเยอะๆไว้เลยแล้วกัน นะครับมันจะ มันเกิดรักกันแล้วเหรอ โอ้มันรักกันแล้ว โอ้ยกอดไข่ให้ด้วยขอบคุณมากดีทำดีผมต้องสร้างกรงให้พวกมันอยู่ไปเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะผมขอเอาข้าวโพดไปทำเป็นไอ้นี่ก่อนแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บ ผลิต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 นะครับผมผลิตผลิตเลยผลิตเลยนะผมโป้งเรียบร้อยเตะไปกูคันมาเนี่ยหยุดพวกแกทำอะไรกันออกมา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 เข้ามาเข้ามาในนี้เข้ามาในนี้โอ้โหโอ้โหของเต็มของเต็มเดี๋ยวเอาของออกก่อน เอาเดี๋ยวค่อยมาเก็บแล้วกัน โอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเข้ามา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  เข้ามาเข้ามาดีมาก ดีโอเคแล้วก็อย่าออกด้วยนะครับอย่าออกนะแล้วผมไปพูดแล้วมันจะรู้เรื่องไหมเนี่ย ปึ๊บปึ๊บเนี่ยอันเนี่ยผมทำอันเดียวผมได้2อันเลยมันจะพยายามออกอย่างเดียวเลยเนี่ยมันดูอีท่าจะออกท่าเดียวเลยนะเนี่ยคือมันฟังผมบ้างไหมเนี่ย นี่ผมเป็นพี่มันนะฮะ ผมไม่ใช่เป็นพี่นะครับผมเข้าใจผิดอย่างแรกนะผมต้องโอ้โหของโคตรเยอะเก็บก่อนละกันนะเก็บก่อนแล้วกันนะครับข้าวโพดนี่เก็บไปให้หมดเลยนะเปลืองนะผมเปลืองพื้นที่กระเป๋านะผมแล้วบะหมี่ผมมาบะหมี่ผมมา บะหมี่ผมมาเอา บะหมี่ผมมา ไปไหนอะบะหมี่ผมมาโอ้อะไรเนี่ยโอ้ยกินอันนี้ก็ได้ กินนี้ก็ยังดีนะบะหมี่หายไปอันนึงนะผม หิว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  ว่าแต่พวกแกมาอยู่อะไรกันตรงนี้เนี่ยสร้างบ้านให้อยู่แทนจะอยู่ก็ไม่อยู่เนาะเป็นไงครับสัตว์บ้านผมผมต้องขยายให้สัตว์อยู่เพิ่มแล้วล่ะผมจะมากักขังสัตว์อย่างเดียวก็มันก็ไม่ถูกนะผม ผมอาจจะต้องสร้างไอ้กรงอันนี้แบบด้วยหรือเปล่า ปุ๊บ ให้สัตว์ได้เห็นโลกกว้างบ้างนะผม ตะกตาตะกตารามี นะผมไปเราต้องให้สัตว์ได้เห็นโลกกว้างบ้างนะผมอุ้ยตกเดี๋ยวต่อกลับขึ้นไปก่อน ปึ๊บสร้างเป็นกรงขังไว้อย่างนี้ก่อน เพื่อสัตว์จะได้เชื่อฟังเราอย่างดีงามนะผมสัตว์จะได้เชื่อฟังเรานะครับแล้วเราผมก็จะต้องสร้างประตูตรงนี้ด้วยใช่ไหมเนี่ยโอเคเหมือนจะต้องสร้างนะผม เหมือนจะต้องสร้างใช่ไหม เดี๋ยวนะอย่างแรกเนี่ยผมควรจะทำยังไงดีท่านผู้ชมกลับเข้าไปเนี่ยโอ้โหนกตูตู้เตรียมจะออกท่าเดียวเลยนะผมสงสัยมันไม่อยากอยู่กับผมแล้ว ทำไมต้องคิดอย่างเงี้ย เสียใจนะเสียใจนะเสียจุยนะเนี่ยเสียจุยนะเนี่ยเชือกสี่อันทำเป็นประตูดีกว่านะวัตถุดิบมาไว้วัตถุดิบไม้ กิ่งไม้4อันเดี๋ยวนะผมมีกิ่งไม้หรือไม่ ไม่มี5อันสวย วัตถุดิบไม้อย่าบอกนะไม่มีเลยโอ้โหไม่มีเลยโล่งโจ้งมากสงสัยต้องไปตัดอีกแล้วเนี่ยปัญหาอีกแล้วโอ้ย เอาล่ะเป็นปัญหาผมอีกแล้วล่ะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวนะผมต้องเก็บกิ่งไม้ก่อน ปุ๊บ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 สวย นะเราจะไปตัดไม้ด้วยที่ขุด ที่ตัดไม้อันนี้แล้วกันนะครับผมเพราะว่าที่ตัดไม้ทองแดงอย่าออกได้ไหมอย่าออกได้ไหมขอร้องเถอะแกอย่ามาออกเลยฉันเหนื่อยมากๆพอแล้ว อย่าออกเอาลุงเก็บอะไรเข้ามาในตัวอีกเนี่ย เดี๋ยวเอาไอ้ดอกไม้เกสีเทานี่เก็บไว้ก่อนนะผมอาหารนกตูตู้อยู่ไหนเนี่ยอ้าว อ๋ออยู่นี่อ้าวแล้วผมไปเก็บทำไมเนี่ยผมจะล่อนกตูตู้นะ มันคิดจะออกท่าเดียวใช่ไหมงั้นก็เข้ามาเฮ้ยกลับเข้ามากลับเข้ามาในที่ของเจ้าย่าสวย เสล็บจริงนะผม ปึ๊บรีบออกนะรีบออกจากบ้านเร็วเร็วเดี๋ยวนกตูตู้มันเห็นปึ๊บผมเรียบร้อยโอ้มืดแล้วโอม ดูท่าจะไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่เลยนะครับเนี่ย โอ้โหคนป่าพี่ครับพี่ผมขอตัดไม้ก่อนพี่สี่อันเองพี่ วัตถุดิบไม้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บสวยผมไม่อยู่พี่ไปพี่ขอโทษครับพี่บนหลังผมจะไม่มายุ่งกับพี่ละพี่ไปเลยพี่จะไปไหนก็ไปครับพี่ผมไม่ยุ่งกับพี่ก็ได้พี่นี่มันบ้านผมพี่ใจเย็นพี่อย่าบุกมาพี่อย่าบุกมาผมนอนก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมหิวเดี๋ยวผมมาโดนฆ่าตายผม โอ้เสร็จแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมทำเป็นประตูอันนี้ก่อนละกันนะตื่นเช้ามา เอ้ยจริงๆผมอยากทำไอ้ประตูนี้นะเนี่ยแต่ผมไม่รู้มันทำไงอะเดี๋ยว ไอ้ประตูอันไหนนะหาประตูแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมครับ ประตูอันไหนนะครับเนี่ยโอ้โหหาก็ไม่เจอนะใช้เป็นประตูไม้ธรรมดากระจอกเง่าๆอย่างนี้ไปก่อนแล้วครับ ให้ผมใช้ไปก่อนนะยังไม่ต้องเรื่องมากนะผมอย่าเรื่องมากเยอะนะผมนะผมไม่ชอบนะอย่าเรื่องเอ้ยหมาป่าจิ้งจอกตกใจนึกว่า ตัวเอียงดูนะ มันเป็นจิ้งจอกก็ผมต้องฆ่าทิ้งว่ะ ผมไม่ต้องการให้สัตว์ผมมันมาตายอ่ะ ขอโทษนะ ขอโทษขอโทษขอโทษ โอเคได้หนังมาก็ดีดี ผมจะ เรียกเอ้ยปิดประตูทำไมเนี่ย โอเคตอนนี้ก็อยู่ได้อยู่นะผม มันน่าจะกระโดดไม่ได้หรอกนะครับผม เอาล่ะผมจะปล่อยให้มันอยู่อย่างสันติสุขเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาอยู่อย่างสันติสุขนะแป๊บนึงนะเดี๋ยวฉันให้อยู่แน่สันติสุขอะ แต่สันติสุขของเจ้าน่ะรอแป๊บนึง ปิดประตูโอเคเรียบร้อยนะผม โอเคผมให้มันอยู่เพิ่มขึ้นละผมให้มันอยู่ที่เพิ่มขึ้นแล้วจะมาว่าผมว่าผมเป็นคนใจร้ายไม่รักสัตว์ไม่ได้นะผมให้มันอยู่เพิ่มขึ้นแล้วนะ นะครับท่านผู้ชมครับฟูครับฟูฟูเฮ้ยต้องสร้างตัวนี้กันแหละเดี๋ยวมันมีตัวอะไรมาอีกนะมันมีตัวอะไรมาตึงตึงตรงนี้อีกนะผมมาบาราตึงตึงตรงนี้ปิดไว้นะผม ปิดไว้เลยนะเราสามารถดูสัตว์ในบ้านได้ด้วยนะผมนี่ดูได้เลยว่ามันจะทำอะไรเฮ้ยหวัดดีอยู่ยังไงบ้างอะอยู่เนี่ยโอ้โหไอตัวนี้จะเตรียมออกนะผมไอตัวนี้มันเตรียมออกอ่ะช่างมาเถอะนะผมเดี๋ยวค่อยไปซีเรียสมันนะเดี๋ยวค่อยไปจริงจังกับมันนะผม ผมจะต่อขึ้นไปข้างบนนะ ผมจะต่อขึ้นไปข้างบนนะครับ อย่างโอ้โหหิวอีกแล้วผมหิวอีกแล้วหิวตอนไหนไม่หิวไม่หิวตอนนี้ โอ้ยบะหมี่ก็ไม่ได้พกมาสวยแล้วท่านผู้ชมทำไงดีเนี่ยหนูก็หิว ผมคงต้องกินไข่ไก่ไปก่อนนะผมกินไข่ของไก่นะผม ไข่ที่ไก่คลอดออกมา เราจะต้องสละมันไปก่อนไม่ผมไม่สละครับผมไม่ยอมครับคือถ้าผมหิวอะแต่ผมไม่ยอมสละไข่ไก่เพราะมันจำเป็นกับผมผมไม่ยอมเด็ดขาดเลยนะครับ ดอกไม้เกณฑ์สีเทาแถวนี้มีเยอะเดี๋ยวค่อยหาเพิ่มแล้วกัน นะผมไม่ไฟหรอกไอ้เนี่ยผมไม่อยากไฟได้จะมาเหรอมาเหรอ มางั้นก็มาอย่าห้าวเยอะได้ไหม ตายสมหน้านกตู้ตู้แกเป็นไรต่อไปนกตู้ตู้ขอโทษแต่ฉันก็ไม่อยากทำแต่ฉันหิว ครับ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 ผมหิวจริงๆนะครับเชื่อผมเถอะนะครับไอ้ตรงนี้มันเกาะละ เกาะลอยฟ้าอีกเกาะหนึ่งใช่ไหม โอ้โหมันมีน้ำขึ้นไปผมเพิ่งรู้ผมเพิ่งจะมาสังเกตตรงนี้มีเกาะลอยฟ้าอีกที่หนึ่งโอ้โหผมทำไมผมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย ผมไม่เป็นไรครับตายเดี๋ยวก็ดูโฆษณาเอานะผม คือตายเดี๋ยวผมก็ดูโฆษณาเอานะผมไม่สนอะไรละตอนนี้ผมไม่สนอะไรละผมไม่สนอะไรทั้งสิ้นนะผมจะขึ้นไปได้ ผมจะขึ้นไปให้ได้ ดูครับผมก็ขึ้นอยู่ครับ มันขึ้นลำบากอ่ะเดี๋ยวผมต้องไต่น้ำขึ้นไปให้ได้ผมไม่ยอมหรอก ใครมันจะยอมมาพลาดโอกาสดีๆโอ้โหฟองน้ำแตกโคตรเร็วเดี๋ยวผมอาศัยจังหวะตรงนี้ว่ายตรงนี้ไปแล้วกันนะครับผม โอ้ยขอโทษครับขอโทษครับพี่โอ้ยผมต้องว่ายขึ้นไปให้ได้ผมไม่ยอมตายหรอก ไม่ว่าหมดอาหารผมจะเหลือ7ก็เหอะแต่ตายเดี๋ยวดูโฆษณาเอาขอโทษด้วยนะครับที่ต้องดูโฆษณาผมไม่อยากเสียดาว แล้วก็ต้องขอโทษด้วยครับที่เรื่องมากนะผมขอโทษครับขอโทษครับพี่ผมจะไม่ทำแล้วครับพี่ผมต้องว่ายขึ้นไปให้ได้ท่านผู้ชมผมก็เพิ่งรู้เนี่ยมันมีเกาะตรงนี้โอ้โหอยู่มาตั้งนานเพิ่งมารู้ตอนนี้ทุกคน ขอโทษด้วยนะครับที่ผมเพิ่งมารู้ตอนนี้เนี่ยอยู่มาตั้งนานผมก็เพิ่งรู้เนี่ยมีตรงนี้ด้วยนะครับผมแต่มันจะเป็นเกาะเล็กๆนะโอ้โหเสียใจอ่ะมันเป็นเกาะเล็กๆนะครับผมมันไม่ใช่เกาะใหญ่นะจะมีไทเทเนียมหรือเปล่าเนี่ยต้องการไทเทเนียมอย่างสูงนะผม โอ้ผมต้องว่ายขึ้นไปก่อนนะตอนนี้กำลังว่ายอย่างลำบากลำบนนะผมโอ้โหโอ้โหบุ๋ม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 โอ้โหว่ายอย่างนานนะผมถ้าตกนี่ผมหัวร้อนเลยเนี่ยท่านผู้ชมผมอุตส่าห์ว่ายขึ้นมาขนาดนี้แล้วถ้าตกก็คงไม่ได้แล้วนะผม เอ้ยจะตกไม่อย่าตก
ครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Boom Z Origin นะ
ดูโฆษณาแป๊บนึงครับผมท่านผู้ชม เอาล่ะครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้ขึ้นมาแล้วแต่สรุปคือไม่มีอะไรเลยแต่มันมีอีกฝั่งซึ่งผมไม่แน่ใจว่ามันใหญ่หรือเปล่าเดี๋ยวผมจะไปดูแล้วกันผมจะดิ่งลงน้ำ เจ็บน้อยที่สุดแล้วนะครับผมก็ เนี่ยมันมีอีกที่นึงตรงนี้นะก็เดี๋ยวนะอย่าบอกนะมีแค่นี้ แค่นี้เหรอ แค่นี้จริงดิโอ้โหผิดหวังว่ะผมรู้สึกผิดหวังว่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวลองขึ้นไปดูก่อนมันอาจจะมีของดีนะผมอาจจะมีของดีนะอยู่ อาจจะมีของดี ขึ้นลำบากจังเจอไทเทเนียมก็ดีนะผมเพราะว่าผมจะเก็บไทเทเนียมนะผมเฮ้ยนกพวกนี้ก็น่าเลี้ยงนะแต่ปัญหาคือผมไม่มีนะผมไม่มีไอ้ผลวอลนัทอะไรนั่นน่ะซึ่งผมก็ต้องน่าจะควรไปหานะผมช่างมันเถอะนะครับตอนนี้เราต้องผจญภัยแบบทุลักทุเลก่อนนะผม ผมจะขึ้นถึงไหมในวันนี้นะผมอุ้ยแต่มันมียาวอาจจะได้ทุกคนเอ้ยเริ่มมีหวังแล้วท่านผู้ชมเย่อย่างน้อยการขึ้นครั้งนี้อาจจะไม่เสียเปล่านะผมมันก็ดูใหญ่อยู่นะเฮ้ยทำเป็นเล่นดูใหญ่อยู่นะครับเนี่ยมองภายนอกอาจจะดูเล็กๆแต่จริงๆเนี่ยก็ดูใหญ่นะครับอาจจะมีวิหารอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า นะถ้าเจอวิหารแล้วผมเจอพ่อค้า บนต่างดาวด้วยพ่อค้าต่างดาวพ่อค้าบนเกาะลอยฟ้าด้วยนี่ยิ่งดีผมจะซื้อไอ้ชิปอันนั้นชิปอะไรก็สักอย่างนึงแล้วผมไอ้ชิป finger อะไรสักอย่างนึงแล้วผมชิปไปอวกาศนะผมนะครับซึ่งผมก็จะต้องไปเอามันให้ได้นะเพราะว่าการเอาตัวรอดของเราจะต้องไปอวกาศนะผมนะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บผมจะเริ่มเข้าน้ำอ่ะ ให้กำลังใจผมหน่อยผมก็จะถึงแล้วในสุดการปีนมะนาวเราจะถึงแล้ว เอ้ยขึ้นน้ำอย่าสวนอย่าไม่มีอะไรเลย นะไม่มีอะไรเลยจริงดิ เฮ้ยแล้วที่มาคืออะไรอ่ะโอ้โห มีแค่ไหใบเดียว มันคืออะไรที่มาคืออะไร ไม่ ที่มานี่เสียเปล่าเลยใช่ไหม ที่มานี่เสียเปล่าเลยใช่ไหม ทำไมต้องหลอกลวงกันด้วยผมไปฆ่าตัวตายดีกว่า ผมเศร้าอะท่านผู้ชมอูฮีอูฮีอูฮี ไม่เป็นไรครับก็ตายไปเถอะผมไม่อยากอยู่แล้วผมไม่อยากอยู่แล้ว ไปตายคือผมโกรธเลยครับคือผมเลยไม่ตายไอ้เกาะลอยฟ้าตรงเนี้ยคือประเด็นคือมันไม่มีไอ้นั่นนะดิผลวอลนัทนะครับผมไปดูแล้วมันไม่มีผลวอลนัทอ่ะอ๋อแล้วผมต้องไปหาเกาะลอยฟ้าที่ไหน ต้องไปหาที่ไหน ชีวิต ช่างมันเถอะนะครับผมเราก็กลับบ้านไปขยายฟาร์มเพิ่มดีกว่านะผมก็ซีรีส์เอ้ยไม่ใช่ดิ EP นี้เราตั้งใจมาขยายฟาร์มไม่ได้ตั้งใจมาขยายเกาะลอยฟ้าเอ้ยไม่ใช่นะไม่ได้ตั้งใจมาหาเกาะลอยฟ้านะผม โอ้โหผมนี่เศร้าเลยนะผมนี่เศร้าเลยนะผมเศร้าแบบเศร้าเลยนะผม ช่างมันเถอะนะครับผมคนเรามันมีขึ้นมีตกอยู่แล้วนะดวงเนี่ยผมก็ไม่ได้ดวงดีเสมอไปเหมือนกันนะผมปลาดวงตกก็มีดวงตกผมก็มีหลายครั้งด้วยซ้ำนะผมแล้วผมมาบ่นอะไรเนี่ยโอ้โหทางกลับบ้านมาผิดทางครับมาทางนี้มันต้องมาทางนี้ครับโอ้สงสัยละมือเป็นไหนสงสัยแบบเพ้อไม่ได้ อันนี้เกาะลอยฟ้าอีกเกาะนึงแต่ผมดูแล้วแหละมันไม่มีนะผม ช่างมันเถอะนะครับผมมีหมูป่าคาเดมี่มันนอนหลับอะไรอยู่ตรงนี้ก็ไม่รู้นะผม โอ้ถ้าผมเจอพ่อค้าจะดีมากเลยท่านผู้ชมนะ ถ้าผมเจอพ่อค้าก็ดีสิแต่ผมไม่เจอเฮ้อร้องไห้อยากจะร้องไห้จริงๆอยากจะร้องไห้ออกมาเป็นสายเลือดอยากร้องไห้ อยากร้องไห้ ขอโทษครับที่เสียงเพี้ยน ปลูกตรงไหนเพิ่มดินนะปลูกตรงไหนเพิ่มดินนะตรงนี้มันถึงปะเนี่ยท่านผู้ชมเดี๋ยว เอาดอกไม้เกณฑ์สีเทาไปก่อนนะผม ปึ๊บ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 ถึงไหมถึงไหมปึ๊บปึ๊บเรียบร้อยนะตรงนี้วางไปเพิ่มอีกที่นะขยายมาเพิ่มอยู่นะผมอย่างน้อยผมก็ขยายมันก็มีเยอะขึ้นนิดหน่อยนะผม ก็เดี๋ยวขยายเพิ่มด้วยละกันนะ เดี๋ยวผมจะขยายเพิ่มเองนะผมไม่ต้องห่วงนะยังไงผมก็ขยายเพิ่มแล้วจะมากันทำไมตรงนี้เนี่ยผมต้องมีทางเข้าบ้านลับของผมละ ทางเข้าบ้านลับของผมนี่มันจะอยู่แบบที่ลับๆนะไอ้ทางนี้นะแบบเป็นทางแบบต้องเอ้ย ผมจะต้องมีทางเข้าบ้านลับของผมซะแล้วแหละนะครับผมถ้าจะขนาดนี้ละ ผมต้องมีทางเข้าบ้านลับของผมแล้วนะท่านผู้ชมนะเพราะว่าไอ้พวกนกตู้เนี่ยมันจะเอาออกอย่างเดียวเลยนะท่านผู้ชมเนี่ยมันจะออกอย่างเดียวเลยเนี่ยเดี๋ยว นี่ทางขุดเข้าบ้านของผมแล้วก็ปิดชืบเรียบร้อยนี่ ตรงนี้นะเดี๋ยวค่อยไปอัปเกรดนะให้มันดูดีขึ้นดูมีดู หรูหราหมาเห่านะผมไม่มีสไตล์นะผม มันต้องมีสไตล์นะครับผมนะ เดี๋ยวผมไปกินบะหมี่ก่อน ของเต็มลืมไปนะเก็บซินไว้ก่อนเก็บดินไว้ก่อนนะในอนาคตเราต้องได้ใช้นะผม ปึ๊บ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 เก็บของไว้ก่อนเก็บของไม่จำเป็นไว้ก่อนไข่ไก่นี่เก็บไว้ก่อนเลยที่ขุดเหล็กนี่เก็บไว้ก่อนเลยนะผมเพราะตอนนี้ยังคงยังไม่เจอไทเทเนียมเร็วๆนี้หรอกนะครับผม เดี๋ยวผมลืมเติมเชื้อไฟแกเดี๋ยว เอากล่องเอาไฟมาก่อนแม่ไฟก็หมดเร็วจังนะผมไฟมันก็หมดเร็วนะ ปึ๊บปึ๊บเติมนะผมEP นี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมเดี๋ยวกินบะหมี่เสร็จเดี๋ยวปิดคลิปเลยแล้วกันนะผมโอเคนะผม EP นี้ไม่มีอะไรมากผมขยายประมาณนี้แหละนะผมก็เดี๋ยวขยายเพิ่มแน่นอนนะผมคือคลิปนี้เนี่ยมาขยายแบบคร่าวๆก่อนนะผมเพราะว่ากลัวคลิปเนี่ยมันจะนานเกินไปนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ จบกันด้วยตอนนี้เลยละกันนะครับผมมา จบคลิปเลยเอาละครับผมซ่าเดี๋ยวหันจอสิ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลากันไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ